สำหรับสินค้าชิ้นนี้นะครับเราจะประมูลกันอย่างรวดเร็วมากๆเลยนะครับห้านาทีเราจะลงไลฟ์กันเลยนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่พร้อมขายแล้วนะครับให้รีบบอกจำนวนและราคานะครับเวลาเราเปิดเผยเป็นแบบนี้ก็คือจะมีคนเห็นเราโอกาสการเห็นผู้เพื่อนทุกคนนะครับทั้งหกสิบล้านคนเนี่ยก็จะมีทุกคนนะครับเห็นกันได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะซื้อขายกันด้วยความรวดเร็วรอบแรกเราจะมาประมูลกันแบบลงก่อนนะครับรอบแรกเพื่อนๆที่มีเราจะประมูลลงให้ถึงจุดต่ำสุดแล้วเดี๋ยวเราจะประมูลสวนด้วยการฝ่ายขอซื้อนะครับตอนนี้เพื่อนๆที่ขอขายนะครับให้รีบเคาะจอเคาะใจนะครับเยอะๆเพื่อดึงดูดลูกค้าผู้ซื้อเข้ามาในตลาดเยอะๆนะครับแบงค์นี้ขายได้จริงนะครับขอย้ำว่าขายได้จริงเดี๋ยวราคาต้องตรงไปตรงมากันนิดนึงนะครับราคาต้องตรงไปตรงมานะครับแต่ก่อนอื่นขออนุญาตปรับปรับพื้นฐานนะครับขออนุญาตปรับพื้นฐานกับเพื่อนๆก่อนนะครับว่า ประเทศไทยเราอะครับจะมีนะครับการซื้อการขายอยู่ทั้งหมดนะครับสามรูปแบบด้วยกันนะครับวิธีที่หนึ่งนะครับคนไทยนิยมกันเหลือเกินนะครับขอบพระคุณเพื่อนๆที่ส่งหัวใจมานะครับวิธีที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆนิยมกันเหลือเกินก็คือไปทักแชทกับพวกโจรนะครับพอไปทักแชทกับพวกโจรเนี่ยพวกโจรจะปลอมเป็นหน้าตีก็ได้เป็นหน้าใครก็ได้นะครับพอเขาปลอมเสร็จแล้วเขาทำยังไงต่อล่ะครับเขาก็จะบอกว่าต้องมีค่าใบสมาคมต้องมีใบรับรองค่านู่นค่านี่ค่านั่นนะครับสุดท้ายพวกเขาก็จะหลอกลวงเงินนะครับพอหลอกลวงเงินเสร็จไปได้พวกเขาพวกโจรก็จะบล็อกเพื่อนๆไปเลยนะครับนั่นก็คือข้อที่หนึ่งนะครับส่วนข้อที่สองนะครับเพื่อนๆนะครับเสียเวลาเสียค่าเดินทางไปถึงร้านค้านะครับเพื่อเอาของที่มีมูลค่ามากๆนะครับไปประเคนให้กับร้านค้าในราคาที่ถูกๆนะครับร้านค้าเขาก็สงเคราะห์หรือว่าอนุเคราะห์ให้ในราคาที่ไม่เป็นธรรมนะครับแต่ร้านค้าเขาไม่ผิดเพราะว่าร้านค้าเขาเปิดมาเพื่อแสวงหาผลกำไรนะครับแต่เพื่อนๆอ่ะยอมเองก็คือหมายถึงว่าเสียค่ารถค่าเรือค่าเครื่องบินไปนะครับเป็นพันสองพันสามพันบาทนะครับเพื่อเอาของที่มีค่าเนี่ยไปประเคนให้กับร้านค้าในราคาที่ไม่ยุติธรรมนะครับเพราะเพื่อนๆไปยอมเขาเองนะครับแต่วิธีไหนเนี่ยที่ดีที่สุดก็คือวิธีที่เพื่อนๆกำลังมองตีอยู่ตอนนี้เนี่ยวิธีนี้เป็นดีที่สุดในประเทศไทยคือทุกคนนะครับเข้ามาสู่ไลฟ์สดของตีนะครับทุกคนเป็นเจ้าของช่องเหมือนกับที่ตีเป็นนะครับทุกคนนะครับมีสิทธิ์ประกาศซื้อประกาศขายกันได้อิสระนะครับโดยจะไม่บังคับจิตใจซึ่งกันและกันว่าเฮ้ยเวลาเราประกาศไปแล้วเขาต้องซื้อเราหรือว่าถ้าเราประกาศขายไปแล้วเนี่ยเขาจะต้องยอมซื้อเราไหมอะไรเงี้ยมันจะเป็นอิสระก็คือเหมือนตลาดที่ตีเปิดร้านค้าขายของหน้าบ้านอยู่เนี่ยเออตีเปิดร้านขายของหน้าบ้านอยู่เวลาลูกค้าเดินเข้ามาในร้านเราก็ไม่ได้ไปบีบคอเขาว่าเขาต้องซื้อของของเราเนาะแค่เขาเดินมาเที่ยวในร้านของเรานะครับแค่เขาเดินมาชมสินค้าเราเนี่ยเราก็มีหน้าที่เดียวคือดีใจนะครับขั้นที่หนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะขายแล้วนะครับตอนนี้ก็คือหนึ่งกดติดตามครับพอเพื่อนๆกดติดตามเสร็จนะครับจะมีจิ้มลิ้มมาส่งภาพเข้ามาประกวดกันในรายการนะครับเพื่อนๆกดติดตามกันเสร็จนะครับกดติดตามเสร็จเนี่ยเข้าไปดูโปรไฟล์ของตีเลยพอเข้าไปดูโปรไฟล์เนี่ยจะมีปุ่มให้จิ้มลิมมาพอจิ้มลิมเข้ามาได้เพื่อนๆก็สามารถส่งภาพเข้ามาประกวดในรายการได้ว่าของเพื่อนๆมีสภาพแบบไหนอย่างไรนะครับกดติดตามปุ๊บนะครับเข้าไปหน้าโปรไฟล์ปั๊บ แล้วก็ไปจิ้มลิงก์มานะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะเห็นวิธีการนะครับ ส่งภาพเข้ามาร่วมรายการนะครับ บางเพื่อนๆบางท่านที่อยู่ไม่ห่างจากบ้านตีมากนะครับ เพื่อนๆบางท่านเนี่ยที่แบบว่าอยู่ห่างไม่ถึงบ้านตีมากก็คือเอาของมาประเคนให้แบบนี้เลย เออ นี่ครับ ป้าแดงบอกว่าให้ตีช่วยขายในไลฟ์สดให้ด้วยนะครับ นี่ครับ สินค้านะครับเป็นของป้าแดงไม่ใช่ของตีนะ เอามาทั้งกล่องแบบนี้เต็มกล่องเลยนะครับ สินค้าของป้าแดงเต็มกล่องนะ มาให้ตีประมูลให้ในงานด้วย แล้วเดี๋ยวช่วงท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราเอาของป้าแดงนะครับมาประมูลกันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะตอนนี้ถ้าเพื่อนๆนะครับส่งภาพเข้ามาแล้วนะครับ บอกด้วยว่าส่งเข้ามาแล้วนะ เพื่อนๆที่กดติดตามแล้วนะครับ เพื่อนๆที่กดติดตามแล้ว แล้วก็เพื่อนๆที่ส่งภาพเข้ามาแล้วบอกด้วยนะครับ ว่าส่งภาพเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวตีจะได้เข้าไปดูนะครับ ว่าเพื่อนๆส่งสินค้ามาอย่างไรนะครับ ขอรอบนี้นะครับ เราขอหัวข้อที่เป็นแบงค์สิบบาทผ่านใช้นะครับ รอบนี้ขอสินค้าที่เป็นสิบบาทผ่านใช้ว่าเพื่อนๆจะยอมปล่อยที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวตีขอไปดูก่อนนะครับ ว่าเพื่อนๆกดติดตามกันหรือยังนะครับ แล้วก็ส่งภาพเข้ามาหรือยังนะครับถ้าส่งภาพขึ้นมาแล้วนี่จะเอาภาพขึ้นมาประกวดเลยว่าของเพื่อนๆท่านไหนในรายการของเราส่งภาพเข้ามากลางรายการนะครับ จะขายที่เท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้นะครับ คือบอกว่ามีอย่างเดียวเนี่ย คือเดี๋ยวอ่านอ่านคอมเมนต์นิดนึงนะ เหมือนคุณนุ่นบอกว่ามีนะครับ เหมือนคุณนุ่นบอกว่ามีนะครับ คุณ คุณไกรสอนหรือว่าคุณธนงศักดิ์บอกว่ามีเนี่ย คือมีอ่ะคนซื้อเขาไม่เห็นสภาพไงครับ พอมีคนซื้อเขาไม่เห็นสภาพนะครับ ขั้นตอนในการส่งภาพเข้ามากลางรายการสดๆ ก็คือให้เพื่อนๆนะครับ กดติดตามครับ กดติดตามเข้าหน้าโปรไฟล์หลักก็จะไปจิ้มลิงก์มา พอจิ้มลิงก์มาปุ๊บใช่ไหมครับ ก็ส่งภาพเข้ามากลางรายการสดๆกันได้เลยว่าเฮ้ยของเพื่อนๆมีสภาพไหน บางคนมีเลขสวยตองเก้า เก้าแปดตัวเลยนะครับ บางคนมีเลขสวยเก้าแปดตัวเขาก็จะมาประมูลกันนะครับ ว่าของเขาเลขดีนะเก้าแปดตัวเลย หรือบางคนนะครับเลขศูนย์แปดตัวนะครับ ก็เอามานะครับคุณลำไพครับ สวัสดีครับคุณลำไพครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆครับ ขอบพระคุณหัวใจงามๆที่เพื่อนๆส่งกันเข้ามานะครับ ขอบพระคุณหัวใจงามๆที่เพื่อนๆส่งกันเข้ามานะครับ วิธีเดียวนะครับที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศได้เห็นสินค้าของเพื่อนๆนะครับ ก็คือกดติดตามครับพอกดติดตามเสร็จก็จิ้มลิงก์มานะครับ จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์จะมีจิ้มลิงก์ให้เพื่อนๆเข้ามานะครับ ใครส่งมาแล้วอ้าวใหม่กว่านี้ครับ ใช่ครับ คุณป้าแตนบอกว่ามีใหม่กว่านี้ครับ คุณป้าแตนบอกมีใหม่แต่ต้องส่งภาพมาให้เพื่อนๆในรายการดูเนาะ อ่า มาครับ พอส่งภาพมาแล้วค่อยบอกราคานะครับ เพื่อนๆที่ส่งภาพมาแล้วนะครับ ค่อยบอกราคานะ อ่า เพื่อนๆที่ส่งภาพมาแล้วนะครับ ค่อยบอกราคากัน เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆไม่ส่งภาพมานะครับ ก็จะไม่มีใครเห็น เดี๋ยวขออนุญาตเข้ามาดูนะครับ ว่าตอนนี้นะ มีเพื่อนๆท่านไหนส่งภาพเข้ามาแล้วบ้างนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ตอนนี้นาทีนี้เลยยังไม่มีเพื่อนๆนะครับ ส่งภาพกันเข้ามานะครับ ไม่มีนะครับ ตอนนี้กำลังรอนะครับ รอเพื่อนๆอยู่นะครับ อ่ะ โอเคครับ สำหรับตอนนี้นะครับ สำหรับตอนนี้เราจะต้องช่วยขายของป้าแดงกันก่อนบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่บ้านนะครับ ของป้าแตนอยู่บ้านสินค้านะครับ ยุ้ยเท่าไหร่ของพี่ตัง ในรายการ
สามเก้าสอง
สามเก้าสอง นะครับ สามเก้าสอง นะครับ อ่า ตอนนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ อ่ากดติดตามกันก่อนเลยนะครับ กดติดตามแล้วก็ส่งมาให้ดูได้เลยนะครับ
ข่มเหงราคานะครับซึ่งเป็นไม่เป็นธรรมเอาเสียเลยนะครับแต่ถ้ามาเป็นเพื่อนกับตีนะครับถ้ามาเป็นเพื่อนกับตีกดติดตามตีไว้นะครับกดติดตามตีไว้แล้วก็มาเป็นเพื่อนกับตีนะครับ
แสนเก้าสิบสองตัวสามร้อย
และตีจะทำให้เพื่อนๆทุกคนนะครับขายได้ในราคาที่ทัดเทียมกับร้านค้าที่เขาซื้อกดราคาพวกเราไปเพื่อทำกำไรนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นนะครับมาฟังกันช้าๆชัดๆนะครับเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆไปทักนะส่วนมากเพื่อนๆจะชอบไปทักแชทกับพวกโจรพวกโจรนะครับจะปลอมเป็นหน้าตีก็ได้ปลอมเป็นหน้าคนดังเป็นใครก็ได้เลยนะครับสุดท้ายเขาจะหลอกเพื่อนๆว่านะครับให้ราคาดีนู่นนี่นั่นนะครับแต่ต้องเสียค่าอะไรก่อนค่าใบรับรองใบสมาคมค่านู่นค่านี่แต่พอเพื่อนๆโอนไปพวกโจรแล้วพวกโจรมันก็จะบล็อกเพื่อนๆไปทันทีนะครับนั่นก็คือโดนหลอกแล้วนะครับแบบที่สองนะครับเสียเปรียบสุดๆนะครับเพื่อนๆต้องเสียค่ารถค่าเรือค่าเครื่องบินนะครับเพื่อไปถึงหน้าร้านเขาเลยก็คือบางคนเสียเป็นพันสองพันสามพันเป็นค่าเดินทางนะครับพอไปถึงร้านค้าเขานะครับเขาก็กดขี่ข่มเหงราคาเพื่อนๆแบบไม่เป็นธรรมเอาเลยนะครับ
มีของครับติดตามกันนะครับ
ซึ่งร้านค้า ตรงจุดนี้เขาไม่ผิดเพราะเขาเปิดร้านค้ามาเพื่อแสวงหาผลกำไรถูกต้องไหมครับร้านค้าเขาไม่
ครับเพิ่มกันเลยนะครับเพื่อนๆบอกว่ามีสี่ใบนะครับส่งภาพมากลางรายการสดๆกันได้เลยนะครับส่งภาพกลางรายการสดๆกันเข้ามาเพื่อนๆจะได้เห็นนะครับตอนนี้ติกำลังรออ้าวมีเพื่อนๆส่งมาแล้วครับตอนนี้ครับ มีเพื่อนๆส่งภาพเข้ามาแล้วชื่อคุณจอยนะครับคุณจอยส่งภาพมาให้พวกเราดูกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคุณจอยส่งอะไรเข้ามาวิธีการส่งภาพเข้ามาไม่ยากนะครับเพื่อนๆกดติดตามพอกดติดตามเสร็จนะครับแล้วก็เข้ามาจิ้มลิ้มนะครับตอนนี้ดูนะครับคุณจอยส่งอะไรเข้ามานะครับส่งทักทายคำว่าให้ไม่ส่งภาพมานะครับส่งทักทายมาเฉยๆนะครับอ่าส่งภาพเข้ามาได้เลยครับจะได้โชว์กับคนไทยทั้งประเทศดูนะครับมาครับเพื่อนๆอ่าหมดเวลานะครับหมดเวลาแล้วก็คือตอนนี้อ่าให้เพื่อนๆไม่ยอมขายกันนะครับมาประมูลฝั่งขอซื้อกันบ้างนะครับเพื่อนๆนะครับเริ่มประมูลตั้งแต่สิบบาทครับมีใครจะให้มากกว่าสิบบาทมีไหมอ่านี่คือประมูลฝั่งขอซื้อกันบ้างนะครับประมูลนะครับฝั่งขอซื้อกันบ้างนะครับเราจะเริ่มตั้งแต่สิบบาทนะครับเอาวิธีการส่งอย่างไรนะครับวิธีการส่งภาพเข้ามานะครับเพื่อนๆกดติดตามนะครับพอกดติดตามเสร็จ พอกดติดตามเสร็จใช่ไหมครับแล้วก็จะมีให้กดส่งภาพเข้ามากลางรายการนะครับตอนนี้คุณจอยทักทายเฉยๆครับทักทายมาเฉยๆก็คือเพื่อนๆจะไม่เห็นสินค้าไงครับอ่ากดติดตามเสร็จนะครับแล้วก็กดติดตามแล้วก็ส่งภาพเข้ามานะครับเพื่อนๆรอดูอยู่นะครับเพื่อนๆรอดูอยู่นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลากับผู้ซื้อที่ตอนนี้ผู้ซื้ออยากได้แล้วถูกต้องไหมครับอ่าพอผู้ซื้อนะครับอยากซื้อแล้วนะครับตอนนี้ก็เราเริ่มประมูลฝั่งขอซื้อบ้างตั้งแต่บาทเดียวนี่แหละเอ้ยตั้งแต่สิบบาทนี่แหละแบงค์นี้นะครับเพื่อนๆคิดว่านะครับราคาสูงสุดนะครับจะได้เท่าไหร่นะครับมีใครจะซื้อสิบเอ็ดบาทบ้างนะครับอ่ามีใครจะซื้อสิบเอ็ดบาทบ้างมีใครจะซื้อสิบสองบาทบ้างเป็นสภาพใหม่กริบไม่ผ่านการใช้งานนะครับอ่าประมูลกันเลยครับประมูลฝั่งขอซื้อกันเลยครับเพื่อนๆจะขอซื้อที่เท่าไหร่นะครับอ่าอยากขายดีครับอยากขายส่งมาเลยนะครับตอนนี้จีจะขอประมูลฝ่ายขอซื้อบ้างนะครับว่าคนที่เขาอยากซื้อเนี่ยสภาพ ใหม่กิ๊บไม่ผ่านใช้เนี่ยเขาจะขอซื้อนะครับที่ใบละเท่าไหร่นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากซื้อแล้วตอนนี้นะครับอยากซื้อ สิบเอ็ด บาทพิมพ์ สิบเอ็ด มาอยากซื้อ สิบสอง บาทนะครับพิมพ์ สิบสอง บาทเข้ามานะครับผู้ชนะได้แน่นอนให้ครับให้เลยครับเพื่อนๆชนะ สิบ บาทก็เอาไป สิบ บาท เพื่อนๆชนะ ยี่สิบ ก็เอาไป ยี่สิบ นะครับประมูลฝั่งนี้เป็นการประมูลนะครับประมูลเอาเพื่อนๆบอกว่าส่งมาแล้วคุณสุรินทร์นะครับส่งมาให้เราแล้วอ่าตอนนี้นะครับมีพี่สุรินทร์นะครับส่งภาพเข้ามาแล้วนะครับว่าสภาพไหนเนาะมีครับบอกว่ามีแต่ไม่ได้ส่งภาพมาละครับพี่สุรินทร์พี่สุรินทร์ครับไม่ได้ส่งภาพเข้ามาครับอ่าตอนนี้นะครับประมูลอยู่ที่สิบ บาทนะครับฝ่ายขอซื้อนะมีเพื่อนๆจะให้สักสิบสองบาทมีไหมมีใครจะให้สิบสามบาทมีไหมใหม่กิฟไม่ผ่านใช้ครับอ่าใหม่กิฟไม่ผ่านใช้นะครับที่สำคัญสินค้าที่สำคัญสินค้า
พี่ติ๋วหน้า พี่ติ๋วหน้าค่ะ
ตอนนี้นะครับมีเพื่อนๆสู้ราคาที่สิบห้าบาทนะครับสำหรับแบงค์ไม่ผ่านใช้แบบนี้นะครับเราจะเล่นเกมเร็วกันด้วยเลยนะครับเราจะเล่นเกมเร็วด้วยเลยนะครับภายในหนึ่งนาทีถ้าไม่มีใครให้มากกว่าสิบห้านะครับสินค้าก็จะได้เพื่อนๆไปเลยนะครับมีใครจะให้มากกว่าสิบห้าบาทไหมสำหรับแบงค์ไม่ผ่านใช้นะครับเห็นไหมครับมีแรงขอซื้อจริงนะครับมีแรงขอซื้อจริงอยู่ที่สิบห้าบาทนะครับมีใครจะซื้อมากกว่าสิบห้าบาทไหมครับนี่คือแรงธรรมชาติไม่ใช่หน้าม้านะครับไม่ใช่หน้าม้าคือเพื่อนๆในไลฟ์เรานี้แหละขอซื้อที่สิบห้าบาทนะครับเพื่อนๆขอซื้อที่สิบห้าบาทและที่สำคัญเก็บเงินปลายทางด้วยนะสิบห้าบาทเก็บเงินปลายทางนะครับมีค่าจัดส่งที่สี่สิบเก้าบาทเนาะอ่าตอนนี้นะครับมีใครจะให้มากกว่าสิบห้าบาทมีไหมสำหรับแบงค์นี้นะครับถ้าไม่มีนะครับจะถูกปิดไปในราคานะครับสิบห้าบาทนะครับถ้าไม่มีนะครับจะถูกปิดไปในราคาสิบห้าบาทนี่คือเพื่อนๆขอซื้อจริงๆนะครับในไลน์เนาะไม่ใช่หน้าม้ามีเพื่อนๆให้สิบเจ็ดบาทแล้วครับอ่าเห็นไหมครับแรงขอซื้อมีจริงๆนะครับตอนนี้มีเพื่อนๆนะครับให้สิบเจ็ดบาทแล้วนะครับมีใครจะให้มากกว่าสิบเจ็ดไหมครับคนที่ให้สิบห้าเพื่อนๆครับที่ให้สิบห้าตอนนี้มีเพื่อนๆให้สิบเจ็ดบาทแล้วนะครับสำหรับแบงค์นี้นะครับอ่าจะสู้ต่อไหมครับจะสู้ต่อไหมครับตอนนี้ราคานะครับขึ้นมาเป็นสิบเจ็ดบาทต่อใบแล้วนะครับขายจริงนะเก็บเงินปลายทางด้วยถึงจะเป็นสิบเจ็ดบาทก็เก็บเงินปลายทางนะครับอ่ามีใครยี่สิบบาทมาแล้วครับเห็นไหมครับมีแรงขอซื้อนะครับที่ยี่สิบบาทมาแล้วนะครับเห็นไหมครับมีคนขอซื้อกันจริงๆนะครับแต่มีค่าส่งด้วยนะสี่สิบเก้าบาทนะครับราคานะครับตรงนี้ก็มายี่สิบบาทเหมือนกันนะครับราคาชนกันสองเจ้าที่ยี่สิบบาทแล้วนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับบอกว่าของพวกนี้มันขายได้กันจริงๆขายได้จริงๆนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับมีแรงซื้ออยู่ที่ยี่สิบบาทกันแล้วนะครับขอบพระคุณหัวใจงามๆที่เพื่อนๆส่งกันเข้ามาขอบพระคุณมากๆครับตอนนี้มีใครจะให้มากกว่ายี่สิบบาทไหมครับถ้าไม่มีนะครับราคาจะโดนปิดไปที่ยี่สิบบาทสองท่านนะมากันเลยครับมากันเลยครับตอนนี้มีใครจะให้มากกว่ายี่สิบบาทมีไหมครับอ่าแบงค์ไม่ผ่านใช้เลยนะครับขายจริงเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับขายจริงเก็บเงินปลายทางด้วยค่าส่งอยู่ที่สี่สิบเก้าบาทนะครับมีค่าจัดส่งที่สี่สิบเก้าบาทนะครับค่าจัดส่งอยู่ที่สี่สิบเก้าบาทนะครับราคานะครับตอนนี้นะครับอยู่ที่ยี่สิบชนกันสองเจ้านะครับมีใครจะให้มากกว่ายี่สิบบาทมีไหม อ่ามีใครจะให้มากกว่า ยี่สิบ บาทมีไหมครับมีใครจะให้มากกว่านะครับยี่สิบ บาทมีไหม อ่าเราจะเล่นเกมเร็วกันแล้วด้วยนะครับเพื่อนๆเราจะเล่นเกมเร็วแล้วด้วยนะครับมีใครจะให้มากกว่า ยี่สิบ บาทไหมสำหรับแบงค์รุ่นนี้ครับอ่าแบงค์รุ่นนี้มีใครจะให้มากกว่า ยี่สิบ ใหม่ครับไม่ผ่านใช้ของแท้ครับ ใหม่ครับไม่ผ่านใช้ของแท้ขายจริงเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับขอย้ำนะ ยี่สิบ บาทก็จะเก็บเงินปลายทางนะครับมีค่าจัดส่งนะครับสี่สิบเก้า บาทนะครับมีค่าจัดส่งที่ สี่สิบเก้า บาทนะครับมาครับตอนนี้มีใครจะให้มากกว่า ยี่สิบ ไหมครับเดี๋ยวเราจะเล่นเกมเร็วกันแล้วนะครับแบงค์นี้นะครับเพื่อนๆในไลฟ์นะครับขอซื้อกันที่ ยี่สิบ บาทนะครับไม่ผ่านใช้นะครับเห็นไหมครับ แบงค์นี้นะครับเพื่อนๆขอซื้อนะครับที่ ยี่สิบ บาทครับมีใครมากให้มากกว่า ยี่สิบ บาทไหม ถ้าไม่มีจะปิดแล้วนะครับถ้าไม่มีนะครับจะปิดแล้วนะครับเพื่อนๆจะได้ไปเพียงสองท่านเท่านั้นนะครับสองท่านนะครับได้ไปในใบละ ยี่สิบ บาทนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าไม่มีใครให้มากกว่า ยี่สิบ นับหนึ่งนะครับถ้าไม่มีใครให้มากกว่านะครับยี่สิบ บาทนะครับอ่าถ้าไม่มีใครให้มากกว่า ยี่สิบ บาทภายในหนึ่งนาทีนี้นะครับ อ่าภายในของแท้ครับเพื่อนๆเนี่ยของแท้เลยนะครับของแท้มีลายน้ำกับเส้นไมโครฟิล์มนะครับเป็นของแท้ไม่ผ่านการใช้งานนะครับของแท้ไม่ผ่านการใช้งานนะครับเพื่อนๆทั้งประเทศไทยนะครับปิดกันอยู่ที่ ยี่สิบ บาทตอนนี้นะกำลังจะปิดแล้วนะครับกำลังจะปิดแล้วนะครับมีใครจะให้มากกว่า ยี่สิบ บาทไหมอืมได้จริงสองท่านแล้วนะครับตอนนี้ได้จริงสองท่านแล้วนะครับอยู่ที่ว่ามีคนจะยอมนะครับให้เพิ่มไหมอ่ามีคนจะให้เพิ่มไหมนะครับยี่สิบ บาทนะครับมีค่าส่งสี่สิบเก้านะครับมีค่าจัดส่งสี่สิบเก้านะครับเหลืออีกยี่สิบวิสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเวลาตรงนี้ถ้าหมดไปนะครับถ้าเวลาตรงนี้หมดไปก็จะปิดให้กับคุณตั้มเลยนะครับคุณตั้มนะครับได้ไปในราคานะครับอ่าโอเคไม่มีใครปิดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับแบงค์สภาพใหม่กิฟนะครับไม่ผ่านใช้นะครับถูกปิดประมูลไปได้นะครับที่ ยี่สิบ บาทนะครับผู้ชนะมีสองท่านด้วยกันขออนุญาตเพิ่มผู้ชนะไปก่อนนะครับเห็นไหมครับบอกว่ามีแรงซื้อจริงๆนะครับโดยแบบธรรมชาติกันเลยนะครับแรงซื้อจริงธรรมชาติเนาะเราไม่ได้แทรกแซงราคานะครับเราไม่ได้แทรกแซงราคานะครับ เราไม่มีการแทรกแซงราคาแต่อย่างใดนะครับแต่เป็นแรงซื้อนะครับของคนทั้งประเทศไทยนะครับประมูลนะครับแบงค์สิบ บาทนะครับสภาพใหม่สุดๆเลยนะครับอ่าสภาพใหม่กิ๊บๆนะครับปิดไปได้ที่ราคายี่สิบ บาทให้ครับสองท่านนะครับมากันเลยครับเพื่อนๆแคปภาพดันหนึ่งมาเลยครับเพื่อนๆที่ได้แล้วนะครับเห็นไหมครับปิดไปได้ที่ยี่สิบ บาทแล้วนะครับปิดไปได้แล้วนะครับยี่สิบ บาทนะครับแคปภาพดันหนึ่งมาเลยนะครับแคปภาพแล้วก็ดันหนึ่งมาให้หน่อยครับแคปภาพดันหนึ่งได้แบงค์นี้เลยครับของแท้ครับ อ่าแคปภาพดันหนึ่งมาด้วยครับแคปภาพนะครับดันหนึ่งมาด้วยครับแคปภาพดันหนึ่งมานะครับเพื่อนๆซื้อไปได้แล้วนะครับประมูลกันก็คือประมูลนะมีค่าส่งด้วยสี่สิบเก้าบาทนะครับตอนนี้เพื่อนๆชนะไปสองท่านแคปภาพดันหนึ่งให้ตีดูหน่อยครับเพื่อนๆที่ชนะสองท่านนะครับ อ่าเพื่อนๆชนะก็คือคุณตั้มคนหนึ่งเนาะคุณตั้มชนะไปในราคายี่สิบบาทเนาะ อ่าได้ไปที่ราคา ยี่สิบ บาทหนึ่งใบนะครับแคปภาพดันหนึ่งมาหน่อยครับ เพื่อนๆยังอยู่ไหมคนที่ชนะ สองท่านนะครับแคปภาพดันหนึ่งมาด้วยนะครับ แคปภาพแล้วก็กดเลขหนึ่งมานะครับ แคปภาพนะครับดันเลขหนึ่งมานะครับเห็นไหมครับเมื่อเราเข้าสู่ตลาดการประมูลนะครับเพื่อนๆก็ชนะกับการประมูลไปที่ใบละยี่สิบ บาทนะครับเพื่อนๆขอซื้อไปได้ใบละนะครับยี่สิบ บาทนะครับสภาพแบงค์ใหม่กริบไม่ผ่านใช้นะครับมีค่าจัดส่งที่สี่สิบเก้า บาทนะครับเพราะฉะนั้นนะครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตไปบริการเพื่อนๆทั้งสองท่านที่ชนะการประมูลไปก่อนนะครับหรือมีใครอยากจะประมูลต่อไหมเดี๋ยวเรามาเล่นใหม่ที่สิบ บาทนะครับว่าราคาจะได้ไปเท่าไหร่นะครับ อ่าแคปภาพดันหนึ่งมาแล้วครับขอบพระคุณมากครับแคปภาพดันหนึ่งมาแล้วนะครับได้ไปแล้วหนึ่งท่านนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับได้ไปแล้วหนึ่งท่านนะครับฝั่งนี้นะครับที่ได้ไปด้วยคนหนึ่งยี่สิบ บาทนะครับ อ่าแคปภาพดันหนึ่งมาด้วยครับเพื่อนๆที่ได้แล้วเมื่อสักครู่นะครับที่ประมูลไปที่ยี่สิบ บาทเนาะ ชื่อคุณนะครับ เอ่อชื่อคุณอะไรนะธงชัยนะคุณธงชัยหรือเปล่า ใช่ครับชนะการประมูลไปที่ยี่สิบ บาทนะครับแคปภาพดันหนึ่งมาด้วยนะครับมีค่าจัดส่งที่สี่สิบเก้า บาทนะครับมีค่าจัดส่งที่สี่สิบเก้า บาทนะครับอ่าโอเค เรียบร้อยครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับไปบริการเพื่อนๆที่ชนะการประมูลไปที่ยี่สิบนะครับได้แบงค์ใหม่กิฟไม่ผ่านใช้ครับ ได้แบงค์ใหม่กิฟไม่ผ่านใช้ไปในราคายี่สิบ บาทมีค่าจัดส่งที่สี่สิบเก้า บาทนะครับยี่สิบ บาทเก็บเงินที่ปลายทางด้วยนะครับยี่สิบ บาทเก็บเงินปลายทางด้วยนะอ่าแต่ค่าส่งอ่ะต้องเก็บก่อนสี่สิบเก้า บาทโอเคครับขออนุญาตลงไลฟ์แป๊บเดียวนะครับไปบริการเพื่อนๆที่ชนะการประมูลก่อนนะครับเห็นไหมครับบอกแล้วว่ามีแรงซื้อจริงๆนะครับแต่ว่าแรงซื้อวันนี้ได้ที่ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับขอบพระคุณมากๆครับอ่าคุณธงชัยแคปภาพดันหนึ่งมาแล้วนะครับขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวไปบริการให้นะครับ ชนะการประมูลไปที่ยี่สิบนะครับ